น้อง
กินแต่ถั่วตั้งแต่เด็กมาพูดอะไรตอนนี้
ทำไมก่อนที่ป้าจะคลอดลูกอ่ะทำไมป้าไม่กินยีราฟอ่ะลูกจะได้สูง
อ๋อ ได้
ใครคลอดนะ
ๆป้า
ก็ใช่ค่ะป๊าป๊าเองค่ะป๊าป๊าเป็นคนคลอดหนูออกมาเองนะคะลูกลินของป๊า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 มีมดลูกด้วยป๊าป๊ามีมดลูกสี่แฉกเลยค่ะ
นี่นาย แล้วขอปานที่อยู่ในตัวนายได้หรือเปล่า
ว่าไงน้องว่าไงเป่าอะไรพี่เป่าอะไรพี่ชายผม
พี่เลขกระเป๋าสามเจ็ดหนึ่งเยี่ยมมาก
เชื่อแต่เธอในหัวใจ
เมื่อไหร่คืนปืนอ่ะ
เยี่ยมมากน้อง ไปที่ตู้
ตัวเต็มแล้ว
อะไรนะ
เมื่อไหร่คืนปืน
รอคิวอยู่
โอ้
ป้าขอเพชรเลยดิป้ามีเพชรปะ
มีเม็ดหนึ่ง
โอ้
ดีสไดมอนด์
ปาร์ตี้มาเซกี่ทีติดอะ
มาเทฟ้าหรือแดง
แดง
แดงทีเดียว
แล้วฟ้า
ยี่สิบ แน่น
อื้อหือ
ทำไมเราต้องตบปลาทำไมปลาไม่ตบเราเอง
จุกอยู่นะเอาดี
แน่นอยู่ยี่สิบอ่ะแน่นอยู่
ทำไมแบบปลาไม่เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราเอง
แต่ว่าถ้าเป็นหนักแดงอ่ะแดงหนักก็เยอะไง มามาเชฟ้ายี่สิบทีก็เท่ากับแดงสิบทีอ่ะ
เหนื่อยวะ เหนื่อยอ่ะนั่งอยู่ไม้เกิดนั่งอยู่บนไม้กวาดเฉยๆก็เหนื่อย
อันนี้คุณลุงเสือ
หนูไปว่าเขาเสือกทำไม
เอ๊ะ
ไม่เขาซื้อคุณลุงเสือ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมนึกว่า
เป็นคุณลุงในแก๊ง
ลูกด่าไม่ไหวเลย
คุณลุงหัวชมพูเป็นคุณคุณคุณลุงคุณลุงเซต
เซ็ก
เซตเซตเซต
เอ็ก อ๋อ
โหชื่อแต่ละคนเข้าข่ายมากเลยตอนตอนแรกอะหนูพูดอะไรให้มันชัดๆได้ไหม
ชื่อเซตครับชื่อเซต
เซต เทดีเทเทเท
ป้าฟาร์มอะไรอ่ะ
หืม
ป้าฟาร์มไหน
ไม่รู้ว่ะช่วงนี้ปาฟาร์มโทรศัพท์
แปลก
อ่ะเออฟาร์มโทรศัพท์ไง
ๆได้เงินแถมมาด้วยปะ
มีเงินมีกล่องส้มมีข้าว บางทีก็มีปลาบ้างใช่
<laughs> วิงานนั้นน่าจะสบายปะสบายไหม
มันก็อันตรายนิดหน่อยมันต้องหนีบ้างไง มันเหมือนมันเป็นงานดำอ่ะเอาจริง
<laughs> งานดำแบบใหม่เหรอ
อ๋อ
เฮ้ยป้าน้ำลึกอ่ะ
เราเดี๋ยวขยับไป
ทำไมไม่แบบว่า ทำไมป้าไม่กินยีราฟขึ้นไปเข้าไปอ่ะลูกจะได้สูงๆนิดนึงเวลาตกปลาไม่ได้จมน้ำ
เหม่อเหม่อเหม่อ
เหม่อมั้ง
บอกว่าเหม่อ ครับน้อง
กินแต่ถั่วตั้งแต่เด็กมาพูดอะไรตอนนี้
ทำไมก่อนที่ป้าจะคลอดลูกอ่ะทำไมป้าไม่กินยีราฟอ่ะลูกจะได้สูง
อ๋อใช่
ใครคลอดนะ
ๆป้า
ก็ ใช่ค่ะป๊าป๊าเองค่ะป๊าป๊าเป็นคนคลอดหนูออกมาเองนะคะลูกลินของป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊ามีมดลูกด้วยป๊าป๊ามีมดลูกสี่แฉกเลยค่ะ เอ๋ตอนแรกว่าจะผ่าตอนแรกว่าจะคลอดธรรมชาตินะคะแต่ป๊าป๊ากลัวหนูเจ็บก็เลยผ่าท้องเลยค่ะ เนี่ยแต่ดีนะตอนนี้ป๊าป๊าทำหมันแล้วนะคือตัดปีกมดลูกออกไปแล้ว เกือบแล้วไม่งั้นไม่งั้นมีลูกเพิ่มแล้วนะคะนี่นี่ เกือบแล้วนิดนึงนิดนึง หนูตอนแรกป๊าป๊าอยากลองผ่าแบบเอ้ยเป็นคลอดธรรมชาติดูแต่ว่า อืมไม่ไหวค่ะป๊าป๊ากลัวหนูเจ็บ
โอ้ดีนะป้า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแขนหนูแล้วแบบว่าโรตีเต็มท้อง
ขอโทษนะคะท้องนะคะไม่ใช่เอ่อประตูน้ำค่ะ
ถึงว่าเธอไปผ้าเยอะไปประตูน้ำมานี่เอง
โอ้โหประตูน้ำว่าผ้าเยอะแล้วนู่นครับไอตรงไหนนะตรงสะพานเหล็กอะมันเรียกว่าอะไรนะ
ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีโอสยามอะโอ้แน่นแน่นไปด้วยผ้า
จัดอะไรวะ
ตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรวะที่มันเป็นซื้อของจีนอะแบบชื่ออะไรนะพาพาหุพาหุรัต
กิน
พาหุรัด
พาหุรัตปะเออพาหุรัตอะตรงนั้นแหละ
ป้าป้าซื้อนี่ป้าทำอะไรนี่เอาแบบสาระเลยไม่สาระอีก
อืมป๊าป๊ากำลังจะกลับไปเป็นหมอเลย
จริงเหรอ
คิดอยู่ว่ากำลังจะกลับเพราะว่าทักไปหาพี่หมีแล้วเหลือรอลงสมัครเวรอะไร
ป้าได้อยู่เป็นอะไรอ่ะ
เอ่อสามโมงถึงหกโมงมั้ง
โอ้ป้าไปเป็นหมอลูกก็ถ่ายตังค์ป้าไม่ได้ดิ
อยู่แล้วจะทำเพื่ออย่างนี้เลย แล้วก็พี่หมีกับไอ้ลำบอกว่าอย่าให้ไอ้นี่อะไรนะเป็นพอมันขึ้นชำชำนาญการอ่ะมันจะไปไอ้นี่ได้ใช่ปะ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้ชุดส้มอ่ะไปสอบชุดส้มอ่ะมันไม่ต้องเข้าเวร
อ๋อไปเดินมาเอาปลาเก็บ
เต็มแล้วเหรอ
ป้าแล้วป้าจะไปอยู่เวรไหนอะป้าคิดไหมยัง
เมื่อกี้เราไม่ได้คุยกับเราเรื่องนี้
ไม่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 หมายถึงว่ามันป้าจะไม่ต้องไปอยู่เวรก่อนไม่ใช่หรอแล้วค่อยแบบว่าไต่ยศอะ
นนั่นแหละเมื่อกี้เราไม่ได้คุยแล้วเหรอเมื่อกี้
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้ป๊าป๊าไม่ได้พูดเหรอว่าป๊าป๊าจะไปสมัครเวรสามโมงถึงหกโมงหนูเพิ่งถามไป
เอาป้าพูดเลยเหรอ
อืมเราฟังเรื่องปลาคลอดออกมาก็ไม่มีแล้วเนาะเรื่องอื่น
โอจี
ยัง
ออกไปออกเดินออกไปข้างนอกห้องปุ๊บลืม
ยัง
ป๊าป๊าเลิกกับเขาแล้วนะ
เลยอะ ใครอะคนไหนอะป้า
หมอสเตฟาน
โอ้พูดถึง <laughs> พูดถึงก็ <laughs>
ทำไมเสียงเขานุ่มเหรอแบบว่าหนูถึงหลงเขาไม่ได้
ไม่นะป้า
อ๋อเอาเสียงเขาเป็นไง
อะไรนะ
เสียงเขาเป็นไง
ก็คนเนี่ยก็เสียงเหมือนคนปกติอะ
อ๋อแล้วเราชอบเขาที่ตรงไหนเอาเอาตรง
ว่าไงว่าไง
จน น่ารักดี
เขาน่ารักดี
ป๊า
เขาเขาคลอดลูกให้หนูได้ไหม
อืมป๊าต้องถามเขาเองอะ ถ้าคลอดไม่ได้ก็ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที
เอาเบอร์มา เออเอาเบอร์มาเอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
อะไรอะ
ก็ถือบอกให้ป้าป๋าไปคุยกับเขาเอง
เดี๋ยวรอแป๊บ ป๊าจะควักปืนเธอไปอะ
มันลั่น
ปืนพี่ด้านใจเอง ป๊า
อืม แล้วป้าป้า
ใช่ไหมป๊า
ป้าป้าบอกป้าป้าบอกว่าป้าป้าบอกว่าป้าป้าเลิกกับเขาแล้วคนที่หนูรู้จักอ่ะหมอคนนั้นอ่ะ
เป็นไงบ้างป๊า
ก็เหมือนเดิมป้าป้า ป้าป้าก็แบบรู้สึกว่าป้าป้าเป็นคนที่ไม่ดีเหมือนเดิมจำตอน มัมมี่อินเดียหนูได้ปะล่ะ
อือฮึ
ก็อารมณ์คล้ายๆกันอ่ะ เอ๊ะวันละสามเอ็มมันนะเว้ยหนูไม่ไปเหรอ
ไม่เอาหรอป๊าไม่อยากเลี้ยง ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปไกลใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ เป็นไง ดวงใจ ป้าแล้วทำไมป้าต้องโทษตัวเองด้วย
เชิญอะไรจ๊ะ
แบบว่า เลิกกับเขาอะ
ไม่ได้โทษก็มันจริงหมายถึงว่าแบบว่า เขาก็เต็มที่กับป๊าป๊าแหละแต่ป๊าป๊าก็ อืม เหมือนที่ป๊าป๊าทะเลาะกันหนูอะแล้วก็ หนีไปอยู่คนเดียวไปคิดเองเออเองแล้วก็ สร้างกรอบกำบังขึ้นมา ปกป้องตัวเองแล้วก็หนีหนีจากทุกคน
แล้วก็แบบว่าแล้วหนูต้องกินพักกระโดดกำแพงเพื่อที่จะวิ่งกำแพงไปหาป้า
ใช่ ใช้มิวใต้ต่อยได้ปะอันนี้ขอต่อยได้ปะ เต็มยัง
เตรียมแล้ว
ต่อเลยหนึ่งแปดสาม นี่คือเหยื่อหมดจริงเหรอ
หมดแล้ว
แล้วเรา ไอ้รถเต็มเท่าไหร่ รถกี่โลละ
โห
โหคือ โหคือเต็ม
เตรียมแล้วมีมีมีปลาหมึก อีกสิบสี่ตัวในตัว
โอเคถ้าเต็มแล้วก็จะได้หมดแค่นี้ จะไปขายแล้วปะเนี่ย
ไปเลยป๊าป๊าจะไปไหนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวไปรอหนูขาย
แป๊บนึงไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดใช่ปะ
ไม่ได้เปลี่ยนไปไปรอขายจริง
อันนี้พูดจริงเหรอ
เออพูดจริง
ไม่ได้แบบว่าอีกชุดหนึ่ง
ยิงไข่วะเนี่ย
ว้ายป๊าเปิดรถอยู่ ป๊าเจอกันที่ขายนะ โอ้โห หน้าแบบ หน้าแดงมากเลยนึกว่าเขิน